สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้านไก่ทอดปักษ์ใต้บังมูซา
ค่ะร้านบังมูซา
ร้านนี้ขายมานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็เป็นสิบปีแล้วเหมือนกันค่ะ
เป็นสิบปีแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วสูตรเป็น
สูตรนะคะก็จะออกแบบใต้ๆอะค่ะจะรสชาติก็แบบ ใต้แท้ๆนะคะ
นี่นะครับ
ค่ะ
ยังปีกอย่างนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับ
ปีกมีตั้งแต่สิบห้าถึงยี่สิบห้าบาทค่ะแบบนี้สิบห้าบาทจ้ะ
สิบห้าบาท
จ้ะ
น่องเท่าไหร่ครับ
น่องยี่สิบค่ะ
น่องยี่สิบ
ค่ะ
ถ้าปีกแบบนี้
ปีกปีกก็ยี่สิบเหมือนกันค่ะ
ยี่สิบ
จ้ะ แล้วก็นี่จะเป็นเนื้อสะโพกค่ะ เนื้อสะโพกก็อยู่ประมาณตั้งแต่สามสิบถึงสี่สิบบาทค่ะ
แล้วแต่ขนาดอะเนาะ
ใช่ค่ะเล็กใหญ่ประมาณนั้นนะคะ
แล้วหนังล่ะครับ
หนังก็ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ
ค่ะ
โอ้สังเกตดูนี่กรอบใช้ได้เลยเนี่ยนี่น้ำจิ้มนะครับ
ค่ะ ค่ะน้ำจิ้ม
ข้าวหมกไก่นี่เราก็จะมีทั้งแบบต้มใช่ไหม
ค่ะเป็นมีแบบต้มแล้วก็มีแบบไก่ทอดด้วยค่ะ
ไม่มีแบบไก่ทอดนะครับ
ค่ะแล้วก็ข้าว
ขายยังไงครับ
กล่องละสี่สิบบาทค่ะ
กล่องละสี่สิบเท่านั้น
ค่ะข้าวอย่างเดียวก็มีนะคะข้าวข้าวกล่องอย่างเดียวยี่สิบค่ะ อยู่นี่เลยค่ะหน้าสิ่งแวดล้อมค่ะ
หน้ากองสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะหน้าแบบสำนักงานเลยค่ะตรงนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราออกขายได้ประมาณกี่โมงครับความขาย
ออกประมาณบ่ายสองค่ะ
ประมาณบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ร้านนี้แนะนำเลยนะครับเพราะว่า มี เอฟ ซี หลายท่านที่เคยมาซื้อแล้วเขาแนะนำมาบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะฝากร้านด้วยค่ะร้านบังมูซาค่ะ